สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกมล่าสุดที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะสิงห์บลูเชลซีได้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ถึง 4 ประตูต่อ 2 แบบพลิกล็อกถล่มทลายกันเลยทีเดียวทำให้ตอนนี้นะครับอาร์เซนอลกลับขึ้นมาอยู่ที่ 5 ของตารางคะแนน โดยมีคะแนนเท่ากับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ 57 คะแนน และแข่งเท่ากันที่ 32 เกม แต่มีประตูได้เสียที่น้อยกว่าสเปอร์นะครับชัยชนะเกมนี้ของอาร์เซนอลทำให้ทีมไอ้ปืนใหญ่กลับมาเก็บ 3 แต้มอีกครั้ง หลังจากแพ้รวดมา 3 เกมติดนะครับ มีลุ้นติด top 4 เต็มตัวอีกครั้ง ถ้ายังรักษาโมเมนตัมตรงนี้เอาไว้ได้ ก็มีโอกาสสูงนะครับที่ปีนี้วัยรุ่นกันเนอร์ชุดนี้อาจจะได้ไปเตะใน UCL เป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีเลยก็ได้ครับ ฉะนั้นคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหลังเกมล่าสุดของเกมนี้กันละครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ1 Subscribe ของท่านเปลี่ยนชีวิตคนได้ครับ เกมนี้นะครับมิเกล อาร์เตต้ากุนซือของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจัดผู้เล่นมาในระบบ 4-2-3-1 มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นจากเกมที่พ่ายกับเซาท์แฮมป์ตันมาเล็กน้อย 11 ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลนะครับมีอารอนแรมเดลเป็นผู้รักษาประตู เซนเตอร์ 2 คนนะครับใช้กาเบรียลมากันเยสจับคู่กับล็อบโฮดิ้งโดยให้เบนไวท์นะครับที่ปกติแล้วจะเล่นเป็นเซนเตอร์อาร์ฟมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแทน ส่วนด้านซ้ายนะครับใช้นูโน่ ตาวาเลสเหมือนเดิม มิดฟิลด์คู่กลางนะครับใช้กรานิตชาก้าจับคู่กับโมฮัมเหม็ดเอลรินีซึ่งเปลี่ยนแปลงไปนะครับก่อนหน้านี้จะใช้แซมบี้โลกองกา3ตัวรุกนะครับใช้เอมิลสมิธโลมาตินโอเดกาและบุกโยซาก้าหน้าเป้านะครับก็ยังคงเป็นเฮดดี้เอนเกเทียเหมือนเดิม เปิดเกมมานะครับต้องบอกว่าเชลซีไล่ pressing กดดันอาร์เซนอลตั้งแต่ต้นเกม และเหมือนจะครองเกมไว้ได้เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ทั้งคู่ต้องบอกตรงๆนะครับว่ามีความผิดพลาดในการจ่ายบอลค่อนข้างเยอะทั้งคู่ แต่กลับกลายเป็นอาร์เซนอลนะครับที่ได้ส้มหล่นเต็มๆจากความผิดพลาดของคริสเตียนเซนที่ส่งบอลคืนหลังพลาดโดนเอ็ดดี้เอนเกเทียฉกไปยิงในนาทีที่ 14 แต่หลังจากนั้นแค่แป๊บเดียวนะครับเชลซีก็สามารถกลับมาครองบอลและค่อยๆ กดดันจนตีเสมอได้ จากการยิงของติโมเวนเนอร์ที่มีโชคเล็กน้อยนะครับไปฉลับกรานิตชาก้าตีเสมอเป็น1-1 อย่างที่บอกนะครับว่าเกมนี้ทั้งคู่มีความผิดพลาดส่วนตัวค่อนข้างเยอะกองหลังทั้ง2ทีมพร้อมที่จะเสียประตูตลอดเวลา แต่ก็เป็นอาร์เซนอลอีกครั้งนะครับที่ชิงขึ้นนำได้จากการสวนกลับด้วยการต่อบอลจากหน้าประตูตัวเอง จนได้ประตูจากเอมิลสมิธโลแต่ก็นั่นแหละครับแค่ 5 นาทีต่อมาเชลซีก็ตีเสมอได้อีกครั้ง จากอัฟฟิสกูเอตาแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้นะครับเริ่มครึ่งหลังมาผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าอาร์เซนอลดูเหมือนจะมีการเล่นที่แน่นอนมากขึ้น ไม่ค่อยเปิดแลกมากเหมือนในครึ่งแรก แต่กลับมาเน้นเกมรับและรอจังหวะสวนกลับเป็นบางครั้งทำให้แผงหลังดูแน่นขึ้นกว่าครึ่งแรกเป็นอย่างมาก จนสุดท้ายนะครับอาร์เซนอล ก็มาพลิกขึ้นนำได้อีกครั้ง จากความผิดพลาดของกองหลังเชลซีเหมือนเดิม และเป็นเอ็ดดี้ เอ็นเกเทียอีกครั้งนะครับ ที่ยิงเข้าไปในนาทีที่ 57 ทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำเป็น 3 ประตูต่อ 2 แต่รอบนี้นะครับไม่เหมือนกับ 2 ครั้งแรกที่ผ่านมา อาร์เซนอลลงมาตั้งรับทั้งทีม ไม่ปล่อยให้เกิดความผิดพลาดเหมือนในครึ่งแรกอีก เรียกได้ว่าเชลซีแทบจะครองบอลถึง 80% ส่วนอาร์เซนอลก็รอสวนกลับเป็นครั้งคราวทำให้เชลซีนะครับไม่สามารถเจาะอาร์เซนอลได้เลย และเกมนะครับก็เป็นอย่างนี้จนไปถึงท้ายเกม ก่อนที่อาร์เซนอลนะครับจะได้ประตูปิดกล่องจากจุดโทษของบุกาโยซาก้าทำให้เกมจบลงเป็นอาร์เซนอลที่พลิกล็อกถล่มทลาย บุกมาเอาชนะเชลซีไปได้ 4 ประตูต่อ 2 ครับสำหรับเกมนี้นะครับผมมองว่าอาร์เตต้าคิดถูกมากๆในช่วงครึ่งหลังที่ลงมาเล่นแบบนั้น ถึงจะตั้งรับและไม่สามารถยิงได้อย่างน้อย ก็น่าจะมีแต้มด้วยการเสมอออกไป แต่ก็โชคดีนะครับ ที่ดันมาได้ประตูขึ้นนำเข้าไปอีก เรียกได้ว่าเข้าทางเต็มๆเลยละครับ ส่วนนักเตะที่เด่นๆนะครับ เกมนี้ผมมองว่าเป็นกรานิตชาก้านะครับที่เล่นได้ดีมากๆ ช่วยคุมเกมตรงกลางได้ดี ดูเหมือนว่าจะเล่นง่ายกว่าการจับคู่กับเซมบี้โลกองกานะครับ เพราะว่าโมฮัมเหม็ดเอลรินี่เป็นกองกลางตัวรับที่ชัดเจนทำหน้าที่ไล่ตัดบอล และเมื่อตัดบอลได้ก็ส่งบอลง่ายๆให้เพื่อนเล่นต่อได้ ส่วนอีกคนที่เด่นแน่นอนครับว่านั่นก็คือเอ็ดดี้ เอ็นเกเทียที่ฉกฉวยโอกาสความผิดพลาดของคู่แข่งและลงโทษได้ทันที แต่โดยส่วนรวมต้องยกเครดิตให้นักเตะของอาร์เซนอลทั้งทีมจริงๆครับวันนี้ ที่ช่วยกันเล่นและช่วยกันวิ่งตลอดทั้งเกม แม้แต่มิเกลอาร์เตต้านะครับก็ต้องได้รับคำชมเช่นกัน เกมต่อไปของอาร์เซนอลนะครับเป็นเกมที่สำคัญมากๆ ที่จะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยผลคู่นี้นะครับจะมีผลต่อการแย่ง top 4 โดยตรง แถมอาร์เซนอลยังได้พักแค่ 1 วันเท่านั้น ผมละไม่เข้าใจจริงๆนะครับว่าใครเป็นคนจัดโปรแกรมออกมา สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับมิเกลอาร์เตต้าแล้วครับว่าจะจัดทีมลงไปยังไง นี่ก็ถือเป็นบททดสอบที่สำคัญจริงๆ ที่มิเกลอาร์เตต้าต้องผ่านมันไปให้ได้ครับ ถ้าคิดจะช่วยให้เด็กๆกันเนอร์ชุดนี้ ประสบความสำเร็จได้ในอนาคต ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ 1 Subscribe ของท่านเปลี่ยนชีวิตคนได้ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ